สวัสดีค่ะ วันนี้ Mae Dao สิพามาเก็บเชอร์รี่นะคะ เป็นสวนที่ชาวสวนเขาปลูกขึ้นนะคะ มาเก็บนี่คือเก็บเองค่ะ แล้วก็ชั่งเป็นกิโลนะคะ Mae Dao หลังจากเลิกงานกลับมาก็หมู่ค่ะ3คนนะคะ จะเพิ่งเลิกงานกันมาค่ะเดี๋ยวไปเก็บเชอร์รี่ค่ะไว้เจอกันนะคะ
เชอรี่ค่ะ
แม่ตุ๊กขึ้นไปยังนะ
ป้า คือมาเก็บบักแบ้แล้ว
อุปาดเจ้าคือเก่งแท้
ดกบ่ดกบ่เฒ่าดกบ่
ปาดคือดกแท้
พูดอะ ดำปื้อปื้ออยู่ป้า
ปาดเบิงพี่น้องเอ้ยดำปื้อๆเด้อ
ดดก มันมีหลายพันธุ์ดำทั้งคนดำทั้งแบเด้อพี่น้องมื้อเนี่ย
เบิงเบิง
นี่ถึงลูกมันไม่ดำอ่ะ
เนี่ย
มันก็หวานนะ
ยายตุก
ลูกแดงมันก็หวานนะ
กินให้เบิงแหน่ยายตุก เอาน้องแววทำอะไรน่ะ <laughs> นั่งยองๆเก็บเชอร์รี่ป่ะจ้า
เออ
เบิงเชอร์รี่ลูกใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเบิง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 เด้อพี่น้อง
Search แบร์ แซ่บ
Mae Dao จักสิได้กับเขาอยู่บนในมัวแต่ถ่ายคลิปอ่ะน้องสาวอีกคนหนึ่งไปไหนละ
อยู่นี่
อ๋อ
ค่ะมาค่ะอุ้ยดกมากค่ะ
เบิ้งค่ะน้องสาว
น้องสาวคนน้อย
ด กดกเบิ้งเบิ้ง
ดกมากค่ะ ดูสิ ดกมากเลย้ค่ะ
โอ ยอย่างดกเลยค่ะ น้องสาวน้องคิดเด้อจ้าน้องไม่ค่ะ
ดูสิคะโอ้ย น้องใหม่ค่ะ
น่ารักค่ะน้องคิด
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเพื่อนร่วมงาน Mae Dao เด้อจ้ามีแต่คนน่ารักทั้งนั้นแหละจ้า
แม่ดาวก็น่ารักค่ะ
เก็บเพื่อพี่เด้อเด้องานกะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ <laughs> จัดไปค่ะ
โอเคเบิ้งเบิ้งต้องปีนด้วยค่ะ
จ้ะ
เพิ่นสิมีบันไดให้นะจ๊ะมาเก็บ Mae Dao บ่ฮู้หรอกว่าโลเท่าไหร่เดี๋ยวเก็บเสร็จเดี๋ยวค่อยไปจ่ายเงิน
คือกัน
ฮะ
เหมือนกันเลยไม่รู้ว่าโลเท่าไหร่พอเห็นปุ๊บก็ลืมถามราคา <laughs> ใช่
ใช่ไหม กำลังมันกำลังมัน
กำลังมันพอเห็นปุ๊บแล้วก็ลืมราคาไปเลยถูกมาก เก็บไม่ถูกอะค่ะ
ดกมากเลยค่ะนี่พันธุ์สีแดงนะคะ
แบบเก็บ
มันสุกแล้ว
สุกแล้วพันธุ์สีแดงแล้วก็พันธุ์สีดำนะคะนี่พันธุ์สีดำ
ค่ะ อันนี้พันธุ์สีดำค่ะ เต็มต้นหมดเลยค่ะ เดี๋ยว Mae Dao ก็จะเก็บแล้วค่ะ ดกดกเด้อค่ะ Mae Dao สิปีนเอาได้บ่นะเบิ่งเบิ่ง เต็มหมักดำ Mae Dao ชอบกินหมักดำเด้อจ้ะต้องปีนเอาค่ะ แต่เขาก็มีบันไดให้อยู่ งามบ่พี่น้อง เบิ่งสุกเต็มต้นเลยเบิ่งเบิ่ง Mae Dao สะออนเนี่ยเห็นบ่ ลูกใหญ่ๆนะจ้ะชาวสวนเพิ่นขายเป็นกิโลแต่กิโลเท่าใดเดี๋ยวอัน เพิ่นให้ถังมานำเด้อจ้ะถังมาเก็บเนี่ย ปีนเองค่ะ เนี่ย แม่หนาวเก็บเสร็จแล้วแม่หนาวค่อยไปถามเพิ่นว่ามันโลเท่าไหร่ เบิ่งเบิ่งความดกของมันพี่น้องเอ้ยดกอีดีเด้อจ้ะ ไม่ได้ไปหาเพื่อนๆเลย เบิ่งความดกมันแต่เนี่ยมันสีดำมันอยู่ใต้ใบมันแต่ย่อมนะว่าลูกมันใหญ่ลูกเท่านี้โปแม่ดาวปีนที่เนี่ยเบิ่งสิให้เบิ่งความสูงมัน เนี่ยปีนต้นไม้เนี่ย ปีนขึ้นทุกคนต้องปีนเอาเองค่ะมันสิมีบันไดอยู่ด้วยล่ะ Mae Dao ค่ะ
นี่ Mae Dao
ดูความสูงค่ะ
ความ
ปีน
เห็นไหม
สูงนะ
ต้นไม้ไว้ที่เป็นที่ว้ายหน่วยบักใหญ่หนึ่งแววเบิ่งในอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน เด้อ
เก็บงามเลย
ไปงามบ่
เก็บงามค่ะ
เนาะป้าดปุ่นน่ะ
เพิ่นเก็บงาม
งามงามงาม
Mae Dao เก็บกิน
โอ้ยเอ
เออเก็บ
อิ่มคา
า
งาม
ต้นเด้อ Mae Dao อ่ะ
เอามา
กำไรกำไรอยู่หม่องกินนี่แหละพี่น้อง
เออกำไรอยู่ใน
แววน่ะกำไรได้บ่เอาคอนจะคอนนี่
เดี๋ยว
อืม
พี่เอาได้พี่โอ้ยพี่จะได้อันนี้ไหม
แล้วก็ยื้ออยู่นี่แหละ
แล้วก็ยื้ออยู่บ่พี่สิกระโดดได้ไหม
กระโดดทำไม
กระโดดให้เบิ่งแน่
เก็บทั้งกินเลยพี่น้อง อันนั้นน้องคิดล่วงลงแล้วถังหนึ่ง
ล่วงไปแล้วค่ะ
ถังหนึ่งค่ะ
พอดีเก็บเต็มแล้วก็เททิ้ง
เก็บทิ้งแล้วก็เก็บทิ้ง
เก็บ
เก็บเต็มแล้วก็เททิ้งนะคะ
อืม
ดกมากขอบอก
พอเต็มแล้วก็เททิ้งโอ้ยเนาะ
ดู เก็บเต็มแล้วก็เททิ้ง
พี่ที่ปีนต้นได้ปะ
เต็มแล้วเททิ้งจริงๆอ่ะ
อืม
มีต้นใหม่เลยอ่ะ
เอ้ยวันนั้น Mae Dao สิเอาสองคู่คู่เดียวยังบ่เต็มอยู่
ไปความดกมันแน่
อ๋อ
ดกอีดี
นี่ ดกมากเลย เนี่ย ตรงนี้ป้า
ดกมาก
จังไรยังขึ้นต้นไม้ยังสิได้ข่อยขึ้นบ่เป็นข่อยต้องเอาบันได
โอ้ยสมัยก่อนนี่เป็นลิงก่อน
จะเป็นลิงบ่
ดูอ่ะถ้ามาดูหนูว่าหนูอยู่อีกต้นหนึ่งปีนมาอีกต้นหนึ่งอ่ะ
จะเป็น อ้าวเหรอ
ข้ามต้น
บ้าเก่งแท้ เจ้าเป็นลิงข่อยก็เป็นคางคนเดียว
เดี๋ยวนะจะให้ชมสวน เซิร์ชแบร์ ดู
ให้หมูเบิ่งความดกมันแน่แววเอ้ย
ป๊า ด
พี่ขึ้นจังไหนวะ
มาเด้ อ มาเด้อ
พี่ขึ้นจังไหนวะขึ้นบ่
แม่นไผอยากเก็บเลยหีบมาเก็บเด้ออันอาทิตย์นี้ป๊าดโถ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 
บ่แม่นแต่พวกเฮาเด้เนาะแววเนาะ
เออ
ทั้งฝรั่งทั้งคนไทย
ทั้งฝรั่งทั้งคนไทย
ทั้งแขกเนาะ
ทั้งแขก ทั้งเวียดนาม ทั้งจีนเด้อมาเก็บนะคุณน่ะ ป๊าด อันนี้ยังบ่มีไผเก็บอีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ย มันยังบ่สุก พู้น มันยังบ่สุก พาลูกพาหลานมาลิ้นสวนเด้อ แต่ลูกข้อยเข้าสวนอันนี้บ่ได้มันย้าน เออคิวินมันกลัวลูกแดงๆ สตรอเบอรี่ลูกอันนี้น่ะมันกลัวมันไม่เข้าเลยแหละ
ก็ลูก
เออ
กลัวไอ้ผลไม้เนี่ย
เออ มันกลัวผลไม้
แปลกดีนะบางคนก็กลัวเงาะ ฝรั่งมันชอบกลัวเงาะ
สวนเชอรี่สุดหูสุดตาเด้อพี่น้อง ป๊าด พาลูกพาหลานมาเก็บเด้อถ้าฝนตกนี่มันจะเป็นหนอนเด้นี่น่ะ
ตี
จ้ะ
ถ้าเฮาอันเก็บหลังฝนตกนี่มันเป็นหนอนบ่
จ้ะ รีบมาเก็บนะ
Mae Dao อิ่มค่าต้นแล้ว
อันนี้ก็พอดี
รถเป็นเรื่องนะพี่ดาว
อันนี้ลูกส้มๆนะนี่
Mae Dao ตัวเป็นเรื่องนะ
แต่ไม่เปรี้ยว แต่หวาน
ห้ามตก
ถ้าอยากให้สามต้องเก็บลูกแดงๆ
เจ้าก็ใส่เสื้อหนามากเนาะ
2 สัน 3 สันไม่ถอดจะลง
ไปทอดใส่อันกระเป๋าไปซะ แล้วเจ้าได้เต็มนี่ยังล่ะ
เมื่อกี้กิน ยื้ออัน เชอร์รี่ไปใส่อันนี้อ้วกนะว่าซั่น
เอางั้น
จักโมงแล้ววะ
คิดพอเมื่อไหร่พี่ก็พอเมื่อนั้นอ่ะ
จักโมงเลย
เต็มก่อนได้ไหม
อ่ะเอาได้เบิ่งในกา ถือเตี้ย
ไป
เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นน่ะลิงใหญ่อยู่ทั้งต้นไม้พุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ตุกสิยกกล้องขึ้นให้เบิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นแต่เล่าน่ะโหนโอนโตนอยู่พุ่นน่ะ
เบิ่งเบิ่งเนี่ย
พุ่นน่ะป้าสะออนบ่พี่น้องพุ่นน่ะ
สะอ้อนมาพี่น้อง เบิ่ง
พุ่นน่ะแบ
แม่ดาวอิ่มคาต้นจ้ะซื้อบ่ปานใดหรอกแต่อิ่มคาต้นนี่แหละ
ป้า พุ่นน่ะดกดำปื้อปื้ออยู่
ยังดกเลย
จังว่าแบจังว่าคนเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อดำไปนำกัน <laughs> พุ่นพุ่นพุ่นสาวสาวแววพุ่นน่ะพุ่นดาราฮ่องกงเด้อพุ่นน่ะดาราฮ่องกงเด้อมาเก็บแบน้ำกัน
หัว นั่นแหละ หากะจาก
พุ่นน่ะปลาใหญ่ใหญ่แบ
จักไล่นี่เท่า
จาก เจ้าว่าถามเขามาข่อยสามารถสิตอบเจ้าถือ เออเบิ่งผู้เด้อน้องคิดพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเบิ่งน้องลาพุ่นน่ะหันมาแล้วน้องคิด
อยากจะบอกว่าถ้ามาหาน้องแล้ว
น้องคิดจะเอาต้นไม้บังเจ้าของไหมล่ะ
รับ ฮะ
งาผิดแหวกออกมาเอา
แหวกออกมาค่ะ
แหวกออกมาน้องเอา
โอ้ ยเนี่ยค่ะ
เออนั่นนะโอ้ยบัดดีน้องคิด
สวัสดีค่ะ โอ้ยเหงื่อท่วมตัวแล้วค่ะ
เป็นจังไดม่วนบ่น้องล่ะ
มวน
โอ้ย
สนุกมากค่ะสนุกมากค่ะ
มาเก็บแบกันแม่ดาวเนาะ
มาไหมพรุ่งนี้
ขันกินเบิดกับมา เออ
มันสิมืดบอกมันอิ่มแล้ว
ขันเจ้าอิ่มแล้วเจ้ากับมาอีกอาทิตย์หน้ามันก็สิไหว้ก่อนก็สิเก็บปลาพุ่นอยู่
มันสิไหวก่อนว่ะ
เออ
พออิ่มค่าต้นนะ
พุ่นน่ะเห็นแม่ดาวบ่พุ่นน่ะ คันกลมโกยกลมโกยอยู่บ่ยอมลงจากไม้ต้นจากต้นไม้แหม
บ่ยังบ่อิ่ม
ข่อยก็อยากกลับบ้านแล้วก็บ่ยอมลงจากต้นไม้เฮ็ดจังไดพี่น้องมาซอยข่อยแหม เอาบันไดยืนให้แล้วก็บ่ก้าวขาลงแหม
บอกผัวข่อยมารับแหน่ข่อยลงบ่ได้
ป๊า ด เราบ่กล้าลงแหม
กล้าขึ้นว่ะ
กล้าขึ้นแต่ลงบ่ได้ขึ้น <laughs> ได้ลงบ่ได้เดี๋ยวเขาเอิ้นว่าจังได ฮะ
ขึ้นเป็นแต่ลงบ่เป็น
เออป๊าดเบิ่งแบ
อีดีนั่นนี่ข่อยบ่ได้เว้าเล่นเด้ยายตุกเอ้ย
เออ เห็นเอากินโอ้ยเป็นตาแซ่บแซ่บบ่แม่ดาว
เดี๋ยวกินให้เบิ่ง
แซ่บหลายบ่
อิ่ม
อิ่ม ท้องอืดละมั้ง
กินใหม่ๆมันก็หวานกินนานไปนานไปมันเปรี้ยว
<laughs>
มันอิ่มแล้ว
พุ่นน้องคิดลงมาเสร็จหน้าเสร็จตาแล้วพุ่นน่ะ เอ
ร้อนมาก้ค่ะ
ยพุ่นน่ะ ผู้งามๆก็มาหาปีนต้นไม้เนาะล่ะ
โอ้ย
เอ
อาชีพ้เก่าเด้นี่
ย อาชีพเก่าเนาะ
อาชีพเก่า
น้องสาวดาเด้อน้องคิดนะ
เออ น้องสาวล่ะน้องคิดเออ
น้องสาวล่ะค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อุ้ย
เอ้ยตาหักแท้
<laughs> เห มือนทำ YouTube เลย <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ตาหักตาหักตาหักไปค่อยๆลงมา
เจ็ดเหงื่อไปมั้ย
เอาลงมาลงมาสิเบิ่งแม่ดาวสิกิ่งลงคือสิก้าวลงเด้อพี่น้อง มา
ต้องเอาถังลงก่อน
คอยสิจับให้เบิ่งเด้อว่าเราสิกิ่งลงคือเจ้าสิคือเพิ่นสิจังได
เจ้าก็รับถังไปนะแม่
เอามาเอามากันนะ
ข่อยสิอัน
เออเอากระโดดไหมโดดจัดมาโหลด
เบิ่งนี่สิลงให้เบิ่ง
เอาเด้อบัดนี้เอาเด้อ
ไหมนะ Mae Dao ลงได้ไหม
ลงได้ลงได้
โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้ตกแล้ว
อย่าว่าจังซั่นนี่ไง
เอา ก้าวยาว
เห็นบ่
ระวังระวัง เอามึงไม่ดาวลงจากไม้แล้วพี่น้องเอา
กอดต้นไม้นี่กอดแน่นก็กอดผัวได้นี่น่ะย่านมันตกบ่แม่นหยังหรอก
คุณนะ โอ้ยตอนลงทำทายยานไปเย่าขาขึ้นกับก้าวจำจำจำเฮ้ย
โอ้ยฮ้อน
ห่อนบ่
ฮ้อนหลาย
ห่อนไรบ่ไม่ดาว
เบิ่งเบิ่ง Mae Dao เก็บนี่เบิ่ง
ฮะ
เบิ่งนี่
ป้า
ถัง 10 ลิตรได้เนี่ย
แล้วกินคืนนี่กับเบิร์ดเดี๋ยวนี้ถัง10 ลิตรนี่
เบิ่ง เออแม่นมักใส่ของน้องคิดเนาะ
ป้าจะเป็นงาม
นะ
ของ Mae Dao มีแต่มักแก่ๆสมควรอยู่เนี่ยอร่อยทิพย์
กรอบเนาะ
เอาต้นไหนอะ กรอบเนาะ
มันกรอบอะ
เอาต้นไหนนี่อร่อยจังเลย
ต้นที่ตกกันแหละ
ดูนะคะ
ดูค่ะ
เดี๋ยวได้เห็นคนเดียว
อืม
ถ้ากินแบบเซ็กซี่เนาะพี่น้องเบิ่งเด้อ คุณนะเฮ้ยเดี๋ยวคนงามๆไอ้แวว
เสของเจ้านะคอยเบิ่งแน่
ไอ้แววเปิดแล้วในห้องข่อย
ของคนผู้งามปีนต้นไม้เบิ่งแน่
ของเพื่อนใครอ่ะ
เขาบอกว่าจะเอา2 โลจริงๆ
ป๊าดสงสัยนับ2 โลมาแล้วเนี่ย ลูกเบลอแล้ว
สามสามสาม
อันนี้ของ
ซ้ำกันนะรถเนาะ
น้องคิดได้หลายกว่าของ Mae Dao เด้อค่ะ นี่เนาะของน้องสาวหลาเด้อเนี่ย
โอ้เจ็บเก่งเถอะวะ เจ็บเก่งให้
น้องสาวหลา
ขนาดตกไปแล้วนะคุณ
ถ้า
<laughs> ตอนกู้ขวงมันไปทายน้องเนาะกู้ล้นตุ้ม
กู
ลงจากกระดาษ
เบิ่งของ Mae Dao กับลูกใหญ่ใหญ่
ลูกใหญ่มาก
เบิ่งนิ้วโป้ Mae Dao เด้อจ้ะใหญ่กว่านิ้วโป้อีกเบิ่งนี่
เฮ้ย
น้องแววเด้อนี่ข้างหลังค่ะ เบิ่งเพิ่นปีน น้องเพิ่นปีนเพิ่นมีบันไดจ้ะ Mae Dao ปีนนี่บ่จำเป็นต้องบันได ตอนยังน้อยเนี่ยโอ้ยปีนต้นไม้เก่งๆนะ Mae Dao
เฮ้ยแวว ต้นนี้มันจืด
จืดป่ะ
อ้าวเดี๋ยวพี่กินหน่อย
เดี๋ยว
จืดจืดจืด
โอ้ยแม่ตุกนี่นักชิมอย่างดีเลยจ้ะ
ซิม
ต้นไหนจืดต้นไหนหวานนี่ฮู้หมดเนี่ย
นักซิมมาเอง
เพิ่นมาประจำเพิ่นฮู้
<laughs> ว่าใครคำเลยเว้ย
โอ้ย
มาครั้งแรกเพิ่งเก็บครั้งแรกน้ำเขาเนาะ
ตี
มันหลายต้น
เจ้าคือฮู้ว่ามันจืด
เอ้า
เจ้าซิมคือต้นบ่
ข่อยซิมทุกต้นข่อยย่างซิมหมดแล้ว ก็ข่อยบ่มีอาการอย่างเห็นเจ้าของสวนเห็นเด้ข่อยบ่เอิกบ่อากคือเจ้าเด้ข่อยเจ็บข่อยเจ็บเงียบ
ข่อยอิ่มหลายเนาะ
เวลาข่อยสิเอิกข่อยก็ค่อยปิดปากหันหนี
ข่อยก็อิ่มหลายเนาะอย่าว่าจังซั่นจังซี่เลย
เจ้าเลยมัน เจ้าบัดห้องเบิดแห้งเอิก
ย่านก็บ่ฮู้ว่าอิ่ม นี่แหละกำไรก็อยู่ในท้อง Mae Dao นี่แหละจ้า
ตัวนี้แซ่บ
ต้นนี้สีแดงจ้ะ
แวว แวว
เนี่ย
ตัวนี้แซ่บ
สีแดงเบิ่งได้อ Mae Dao สิชิมว่ามันแซ่บบ่
ตัวนี้แซ่บกรอบ
ใส่ซิมแน่ซิมแน่
ตัวนี้อร่อย
หวานว่ะ
นั่นเห็นป่ะ เสียยังว่าแม่ตุกซิมเป็น
เดี๋ยวเนาะ Mae Dao สิเก็บแล้วเด้อบัดนี้เจอของแซ่บอยู่นี่แล้ว อันเพิ่นปิด6 โมงจ้ะถึงเวลาเพิ่นก็บีบแต่แต๊กสัตว์ได้ให้สัญลักษณ์ให้ไปจ่ายตังค์ได้แล้วจ้ะ เดี๋ยว Mae Dao กับมูมูก็สิ ไปจ่ายเงินกัน เดี๋ยวตามหาน้องๆก่อน โอ้ยน้องๆอยู่ข้างหน้ากันหมดแล้วเนาะมีแต่ Mae Dao กับแม่ตุ๊กกันแหละ
คนงกคือกันไปใส่กะซ่าซ่าดอกพี่น้อง
โอ้ยเหนื่อยหลาย พากันเมื่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นบีบแต่ว่าอัน ให้ไปจ่ายตังค่ะ
หมดเวลาแล้ว
เพิ่นปิดอัน
ใกล้จะหมดเวลาแล้ว
6 โมง
15 นาที
6 โมงแลง ไปก่อนก็ได้จ่ายตอน
เปรี้ยว เปรี้ยวมากเลยปะ
แล้วมื้ออื่นกลับไปเฮ็ดงานมือสุดท้าย แล้วก็พักผ่อนนะจ้า
จะเสริมขั้วไม่ค่อยอยู่ข้างหลังกันดีดดากคนข้างหลังอะเนาะ
มือ
มาได้เราว่าหูจะคว่ำเฮ้ย
แกแต่ตัวแล้วมัน
ไม่มีใครเก็บเลยมันต่ำใช่ไหม
ผ่อนได้หลายล่อใจต่างเพิ่นจ้ะ นั่งล่อใจต่างค่ะ น้องๆจ่ายไปกินไป
ทางนี้
หลังจากเก็บเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว Mae Dao กับน้องๆก็จะพากันกลับบ้านค่ะ
ได้ทำไมผมไม่ก็
เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
มาใหม่ เร็วๆนี้แหละวันสองวันนี้แหละ
จ้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ได้เจอกัน ขอบคุณมากน้องมาสนุกกัน